One, two, three, four.
รถกระดาษฟีเวอร์
รถกระดาษฟีเวอร์
สวัสดีครับผม JSRS มาพบกับช่องรถกระดาษฟีเวอร์กับรายการรถกระดาษเสเพครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเป่านะครับรถกระดาษนะครับ คันนี้นะผมเตรียมไว้แล้วนะครับก็คือคันนี้ นั่นเอง แกว่าพับๆหน่อยๆนะแล้วเป็นตูดแบบนี้ด้วยครับตูดแบบ ตูดแบบนี้ นี่ตูดแบบนี้นะครับก็ โอเค ผมจะมาพับผมจะมาเป่านะครับ4สนามด้วยกันนะครับ1ครับ สนามปูนนะครับน้องๆเห็นกันหมดแล้วนะครับสนามปูนเนี่ย ว่า มันจะเท่าไหร่นะครับ1สนามปูน2สนามเสือน้ำมันนะครับเสือน้ำมันคือนี่เสือน้ำมันนี่ นะครับเสือน้ำมันนะครับแล้วก็ สนามที่3คือกระเบื้องนะครับแล้วก็สนามสุดท้ายก็คือสนามไม้นั่นเองนะครับก็สนามไม้นี่คือไม่ได้ขัดแว็กไม่ได้ขัดมันอะไรนะครับก็ถ้ามันตกเดี๋ยวผมก็วัดตามนั้นนะครับเรานะครับผมจะมานะครับเป่าให้เทียบดูกันเลยครับว่าสนามไหนนะครับ ควรเป่าไม่ควรเป่าหรือเราอยากจะท้าทายนะครับ แข่งสนาม กระเบื้องกับกูเปล่าอะไรเงี้ย เด็กน้องๆมันจะท้ากันอะไรเงี้ยเกิดขึ้นสนามไหน จะแรงที่สุดงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับงั้นไปกันเลยครับ สนามนะครับแรกก็คือสนามนี้เลยนะครับ4 เมตร 45มาถึงพื้นกระเบื้องนะครับ ดูแล้วกันครับว่ามันจะกี่เมตรครับตั้งห่างๆหน่อยหนึ่ง ไป เฮ้ยโว้4 เมตร โอเคนะครับนี่5 เมตร 28 5 เมตร 28อยู่ที่นะครับ3 เมตร 11.7 นะครับก็มันมีลมมาเกี่ยวข้องด้วยครับมันก็เลยก็ตีลังกาเป่าตีลังกา สนามที่4ครับตัวที ขออภัยนะครับในการไม่สะดวกนะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับ ในการเป่าอยู่นะครับ ก็คือ ผมได้รู้ว่า ในอันนี้นะครับ เห็นสนามกระเบื้องไหมครับ ก็คือเป่าไกลก็คือ 5 เมตรกว่าเลย เพราะว่าไอ้ตรงนั้นนะมันไม่มีลม มันไม่มีลมมันไม่มีลมสวนมาแล้วผมเป่าทีเดียวไปเลย แต่ตรงนี้ครับลมเยอะนะครับ ดูเนี่ยใบไม้เห็นไหมครับ เห็นใบไม้ตรงนี้ไหม เนี่ยมันพัดตลอดแล้ว ถึงให้มันเป็นพัดอ่อยๆ หรือแบบแรงบ้างเบาบ้าง ก็เถอะนะครับ แต่ถ้ามีลมสวนเข้ามาเนี่ยก็คือจบ เป่าไม่ไปแน่นอนครับไอสนามนู้นครับยังเป็น 4 เมตรนะครับ สนามที่ดีที่สุดของรถกระดาษตูดแบบนี้หรือรถกระดาษแบบนี้ก็คือกระเบื้องนั่นเองครับ ก็ มัน ตูดแบบนี้ครับมัน เก็บลมเยอะ ก็จริงนะครับ แต่ ไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่เป่านะครับ มัน คือมันกักเก็บลมไว้มันเยอะเกินไปแล้วมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันพุ่งแล้วมันตีลังกานะครับ แล้วก็มี หลายอย่างครับที่มันไม่สมควรที่จะมา ให้เด็กให้ผู้ใหญ่เป่านะครับ เด็กเป่าน่าจะไปไกลอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าผมเป่าไง ผมเป่าแค่คนเดียวหรือน้องเนี่ยน้องผมเป่า แค่นั้นครับ ไม่มีใครเป่าอะไรทั้งสิ้น ก็เลยแบบว่า ทุลักทุเลนิดหนึ่งในการเป่า โอเคครับ งั้นครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ